สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดฝูงตั๊กแตนบุกทุ่งนาชาวบ้านไม่หวั่นจับเป็นโอกาสทองสร้างรายได้ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่บ้านดงใหญ่ตำบลดงใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาหลังพบมีฝูงตั๊กแตนเขียวลงเกาะต้นข้าวของชาวนาในเขตพื้นที่สี่ตำบลของอำเภอพิมายคือตำบลดงใหญ่ตำบลชีวานตำบลกระชอนและตำบลท่าหลวงเป็นจำนวนมากในรอบ ยี่สิบ ปีซึ่งในวิกฤตนี้ก็เป็นโอกาสให้ชาวนาและชาวบ้านได้จับตั๊กแตนขายเพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวได้วันละ สามร้อยถึงหนึ่งพัน บาทจากการสอบถามนายธนงศักดิ์เกาะสังอายุ สามสิบห้า ปีชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่ สิบสาม ตำบลดงใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาหนึ่งในชาวนากล่าวว่าตนไม่เคยเห็นตั๊กแตนมาลงนาข้าวแบบนี้มานานแล้วเคยเห็นตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วสังเกตเห็นว่าฝูงตั๊กแตนเขียวมาจากไหนก็ไม่รู้ลงนาข้าวเต็มไปหมดซึ่งตั๊กแตนที่มาลงนาข้าวนั้นก็ไม่ได้มากัดกินใบข้าวให้เสียหายแต่อย่างใดชาวบ้านที่รู้ข่าวต่างพากันออกไปจับตั๊กแตนกันอย่างคึกคักสร้างรายได้เพิ่มให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดีโดยตั๊กแตนจะขายในราคากิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาทบางคนก็จะขายแบบทอดพร้อมรับประทานได้เลยซึ่งมีรายได้ประมาณวันละ สามร้อยถึงหนึ่งพัน บาทหรือมากกว่านั้นตามปริมาณของตั๊กแตนที่จับได้ด้านนายพงศักดิ์เริ่มสูงเนินเกษตรกรอำเภอพิมายกล่าวว่าทางเกษตรอำเภอได้ลงพื้นที่ติดตามการระบาดของตั๊กแตนสีเขียวในพื้นที่ตำบลดังกล่าวแล้วซึ่งพื้นที่หมู่บ้านที่ได้รับรายงานการระบาดมากที่สุดคือบ้านทับควายหมู่ที่ห้าตำบลชีวานบ้านนนผักชีหมู่ที่สิบตำบลกระชอนซึ่งในทุกพื้นที่ตั๊กแตนจะลงในเวลากลางคืนเกษตรกรจะใช้ไฟฉายส่องจับเพื่อนำไปบริโภคในครัวเรือนและจำหน่ายขณะนี้ปริมาณตั๊กแตนลดลงเบาบางมากแล้วโดยได้แนะนำให้ผู้ใหญ่บ้านประชาสัมพันธ์แก่ลูกบ้านขอร้องไม่ให้เกษตรกรฉีดพ่นสารเคมีในการกำจัดตั๊กแตนเพราะจะเกิดอันตรายต่อผู้บริโภคเกษตรอำเภอพิมายกล่าวด้วยว่าสำหรับการตรวจสอบแปลงนาที่พบตั๊กแตนในนาข้าวนั้นไม่พบร่องรอยการทำลายใบข้าวต้นข้าวยังคงเจริญเติบโตปกติเนื่องจากข้าวมีอายุมากจึงมีผลกระทบน้อยและได้มอบหมายให้ผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านติดตามและรายงานให้สำนักงานเกษตรอำเภอพิมายอย่างต่อเนื่องต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ